สวัสดีครับ ผมไทยอุบลคนเกษตรครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้มีรายหยังดอกครับ ก็มาหากินหาอยากเนาะ มานำท่งไฮ่ท่งนา เพิ่นหาขัวหอยครับ ก็คือบักหอยมันเข้าไงหั่นล่ะเนาะครับเนาะ เว้าง่ายๆ นี่ครับ ไสมันอยู่ทางใดเนาะ ไหนบ่ครับ เพิ่นได้ ก็เพิ่นทำกลับมาเด้นี่ ได้หลายเติบล่ะ ลองดูครับ มันสิอยู่เลิกบ่
บ่ บ่เลิกดอก
หอยหยังนี่เหรอ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เนาะ
หอยจูบอึด
มาเฮาก็มาแม่นบ่นี่
ก็มา
ไข่ไว้แต่ซ้ำนี่ คู่มื้อก็มาคู่มื้ออยู่บ่นี่
มาคู่มื้ออยู่
พอได้แล้วเนาะ เอาใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆ เด้ เอาใส่ตำมั่วนะ
วางนี่บ่เข้าวาง
เพิ่นว่ามันอยู่เป็นหมู่เด้ครับ หอยเชอรี่นี่มันสิอยู่แบบ อยู่เป็นจุ่มละสี่ละห้า คือละ 10 พุ้นนะเพิ่นว่า เวลาขวยลงไปนั่นนะครับ เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งนำแหน่ นี่ครับ เพิ่นได้อีกแล้วนี่ นี่ครับ วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับเนาะ นั่นๆ ได้อีกละ อุ้ย หลายเด้ครับไฮ่นี่ คือว่า นี่เพิ่นเพิ่งมานี่ บัดนี้ เพิ่นก็ขวยเล่นอยู่นี่เนาะครับ นำฮ่มนำเงาไปนี่ ใส่ๆ นี่ ให้มึงดู นี่บ่แม่นอยู่บ่นี่
แม่นอยู่บ่
แม่น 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 นี่ ดูครับ หอยเชอรี่ มันอยู่จังซี่เด้ครับ
อยู่บ่เลิกบ่
อยู่บ่เลิกเด้ อิหยังดังขวกโลด นั่นๆๆๆ เอาขวยลงดู อุ้ย แม่นอีหลีน่ะ อุ้ย หากินง่ายเด้อครับ คนบ้านเฮา มานำท่งไฮ่ท่งนา ขอแต่บ่ค้านเนาะ ขอแต่บ่ค้าน มันก็มีพอได้กินได้อยากอยู่เด้ครับ
เอาเสียมดวงน้อยมา ดวงน้อยได้เสียมก็ได้
เพิ่นนี่ก็บ่ได้ว่าสิหาไปขายดอกครับ เพิ่นหาไปกินภายในครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ ก็ไคอยู่เด้เนาะครับเนาะ
พอได้กิน
บ้านเฮาบ่หาจำเป็นต้องใช้เงินมากมายก็อยู่ได้เด้ครับ อีสานบ้านเฮา
ต้มแล้วโลละ 100 เด้อ
เป็นบักหอยเขาไงเนาะ หอยเขาไงเด้ครับเนี่ย
แซ่บเด้
นั่นๆ ได้อีกล่ะ
แซ่บเด้อ
หอยเขาไงมันก็สิอ้วนๆ เนาะ
อ้วน แซ่บ มัน
คือได้มาผู้เดียวมื้อนี้
โอ้ย หมู่เพิ่นยากเวียก
คู่มื้อก็มาหลายคนอยู่แม่นบ่ นั่นได้อีกแล้วนี่ นั่นๆๆๆ มึงดูครับนี่ นั่น อุ้ย หมานเว้ย นวลสิได้เต็มคุบ่น้อจักหน่อยเนาะ
ได้แหล้ว คันไว้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้เลย
เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวมื้ออื่นให้มาหานำให้เด้อ
เออ มื้ออื่นเดี๋ยวเสียมดวงใหญ่มา มาหาปูนำ
มื้ออื่นสิมาหาเพิ่นอยู่ครับผม ผมสิเอาไปก้อย
ไปฮอดปู
ใส่กะปู นี่คุยไปเข้ามาได้กะปูนำครับนี่ จักหน่อยได้ฮอดกบเด้ จักหน่อยนี่
ฮอดกบเลย
โอ้ ดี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  เข้าท่า เข้าท่า นั่นได้อีกแล้ว นี่ครับนี่
ข้าวเดียวเด้
ว่ามื้ออื่นผมสิมาหานำเพิ่นอยู่ คือดีแท้แนวสิ
ไผก็ซื้อกินอยู่เด้ เฮาหาก็บ่เมื่อย หานำฮ่ม
หานำฮ่มนำเงาเนาะ
แดดออกจังซี่เฮาก็บ่อันนั้นแล้ว หานำฮ่ม
นั่นได้อีกแล้วครับ โอ้ย ดีเด้ ผมว่ามื้ออื่นผมสิมาหาเพิ่นอยู่ ผมเคลียร์เวียกผมก่อน
บ่เมื่อยดอก หาขัวนำฮ่มนำเงา
นี่ครับ เพิ่นมาคราวเดียวเด้นี่ ได้ก็ได้หลายแล้วเด้ ก็ดีอยู่ นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านๆ หากินง่ายๆ บ่ได้อาศัยเงินมากมายก็อยู่ได้ คนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ไผเบิ่งจบก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็เอาวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ มาถ่ายทอดให้หมู่เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ แบบนี้แหละครับ เบิ่งง่ายๆ เนาะครับ ก็บ่คือในเมืองนะครับ ในเมืองก็ต้องดิ้นรนทำการทำงานเนาะ อันนี้เพิ่นก็อยากไปอยู่ดอกครับ แต่ว่าคันเฮาจำเป็นเฮาก็ไปบ่ได้เนาะ เฮาก็มีภาระที่มันต้องดูแลอยู่บ้าน ก็มันก็บ่ได้ไปนะครับ ก็อยู่แบบธรรมชาติบ้านเฮาไปนี่ล่ะ โอ้ย ลมแฮงหลายเนาะครับเนาะ ไผเบิ่งจบก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ไผเบิ่งจนจบก็ให้ถืกเลขถืกเบอร์เด้อครับเด้อ
เคยเห็นฮูปูอยู่บ่นี่
ใส่ฮูปู โอ้ กบบ่จักแนว
โอ้ย ฮูจมปูอยู่